สวัสดีครับมาดูวิธีตัดรองทรงสูงง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเปิดทรงด้วยเบอร์3ครับ ไถขึ้นไปตรงๆเลยนะครับ ค่อยๆไถขึ้นไปนะครับ
I feel
ในระหว่างที่เราไถขึ้นนะครับเราก็ใช้หวีกั้นลงมานะครับ
you make it so
ไม่ให้มันสูงเกินไปนะครับเอาให้อยู่ในระดับของรองทรงสูงนะครับ
You give me
ช่างมือใหม่สังเกตนะครับ ว่าผมไถยังไงนะครับ ไถขึ้นไปนะครับ
again.
ไถย้ำๆไปเลยนะครับ
Feel like I'm flying now. You make it so delicate.
ต่อไปนะครับเราจะใช้ฟันรองเบอร์ 1.5 นะครับปรับฟันขึ้นนะครับ
You take me high.
ทีนี้เราก็จะมาทำโครงสร้างของทรงผมให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ โดยการไถขึ้นตรงๆเลยนะครับ ทำให้โครงสร้างมันชัดเจนขึ้นนะครับ ส่วนตรงไหนที่ เป็นหลุมหรือว่า เราไถแล้วมันดำไม่เสมอกันให้เราเอียงแบตเตอเลี่ยนนะครับ เอียงแบตเตอเลี่ยน 45 องศาแล้วเราก็ ขุดเข้าไปในหลุมครับมันจะช่วยให้ เส้นผมในตรงที่มีหลุมลดปริมาณลงทำให้สีมันสว่างขึ้นนะครับ
Take me high. Now we know how I can.
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใช้ฟันรองเบอร์ 0.5 นะครับ
You make it
นี้ปิดฟันแล้วก็ไถให้เป็นขอบไปเลยนะครับไถให้มันเป็นเส้นนะครับเป็นขอบไปเลย ให้อยู่ในระดับประมาณ1หน้าแบตเตอเลี่ยนนะครับ ไถย้ำๆให้เกลี้ยงนะครับ ในจังหวะเชื่อมนะครับเชื่อมระหว่างเบอร์ 0.5 กับเบอร์ 1 ที่เราปรับฟันนะครับให้ใช้เบอร์ 0.5 ปรับฟันเชื่อมนะครับ ไถขึ้นไปเลยนะครับ ส่วนตรงไหนที่มันเป็น ไม่เสมอกันหรือว่าส่วนตรงที่เส้นผมมันหนาเกินไปเราก็ ให้เอียงแบตเตอเลี่ยนแบบที่ผมบอกนะครับเอียง 45 องศาแล้วเราก็จะ แยกเข้าไปในหลุมของหัวลูกค้านะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับผมขุดหลุมเห็นไหมครับ ด้านหลังก็ทำเหมือนกันครับถ้าเรายังไม่เก่งเรื่องไล่เงานะครับเราก็ทำให้มันเป็นขอบไปเลยครับแล้วเราก็ค่อยมาลบขอบด้วยการปรับฟันขึ้นอีกทีหนึ่งครับ เห็นไหมครับอันนี้จะเป็น ปรับฟันขึ้นนะครับสะบัดสะบัดสะบัด สะบัดสะบัดขึ้นนะครับ นี่นะครับคือการขุดหลุมนะครับ ขุดให้มันสว่างเสมอกันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันยากเกินไปเราก็ดูให้มันกลมกลืนกันก็พอนะครับ เราต้องถอยออกมามองนะครับ ถอยให้สีมันสว่างเสมอกันนะครับ ถ่ายขึ้นไปเลยครับ
I feel like I'm flying now.
ประมาณนี้ครับ
You make it so delicate.
ต่อไปนะครับ จะเป็นการใช้ trimmer นะครับ หรือตัวกันขอบนะครับ ถ่ายระหว่างจอนะครับ ขึ้นไป trimmer นี้จะทำให้สีของระดับเส้นผมที่เราตัดมันจะสว่างที่สุดนะครับ เหมือนกับเราใช้ยางลบนะครับ นี่ครับ ดูวิธีกันขอบนะครับ ให้สังเกตนะครับ ช่างใหม่นี่ครับ ผมจะเอียงโค้งๆ ส่วนนี้ผมก็จะดึงเข้านะครับ ส่วนระหว่างร่องหูให้พับหูของลูกค้าได้เลยนะครับ หูลูกค้ามันอ่อนได้นะครับ ไม่ต้องกลัวลูกค้าเจ็บนะครับ
Me
ปัดทำความสะอาดครับ มาดูตรงกันตรงสระอานะครับ ให้เราจิก trimmer ตรงๆขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไถดันเข้ามาโดยใช้ความตรงของ trimmer นะครับ ดันขึ้นมาให้มีความตรงนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะเรียบร้อย ส่วนอันนี้จะเป็นวิธีเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ นี้เป็นเทคนิคนะครับ เราจะใช้ปัตตาเลี่ยนที่มีฟัน zero gap นะครับ ไถให้มันเก็บได้ละเอียดครับ สีมันจะสว่างสวยครับ เป็นไงครับ เสร็จแล้วอีกด้าน เสร็จแล้วด้านหนึ่งนะครับ ต่อไปเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เปิดเหมือนเดิมครับ เบอร์3ทำเหมือนเดิมเลย เบอร์ 1.5 ครับ ทำให้กรอบทรงมันชัดเจนขึ้นครับ ไถขึ้นไปนะครับ ตรงๆ หรือว่าตรงนี้เราก็จะถ่ายให้มันเป็นขอบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ไถขึ้นไปเห็นไหมครับ เราสามารถปรับใช้กับทุกทรงได้เลยนะครับ ลูกค้าช่างใหม่ๆ สามารถปรับใช้ได้กับทุกทรงเลยครับ ให้สังเกตนะครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์ 0.5 นะครับ ไถขึ้นไปตรงๆนะครับ ให้เป็นขอบไปเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรายังไม่เก่งเรื่องไล่เงาให้ทำวิธีนี้นะครับ งานที่ออกมาจะดูดีแล้วก็ง่ายด้วยครับ
You make it so delicate.
แล้วก็ลบขอบครับต่อไป ไถย้ำๆนะครับ ให้เกลี้ยงนะครับ
Peace of mind.
ไถรอบเดียวไม่เกลี้ยงนะครับ ต้องไถหลายรอบนะครับ ถึงจะเกลี้ยง มาดูวิธีลบขอบครับ จับแบตเตอรี่แล้วก็ถ่ายขึ้นตรงๆแล้วก็เอียงแบตเตอรี่ครับ เอียงเอียงเอียงตรงไหนที่ เรายังเก็บงานไม่ละเอียด มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา ทำแล้วลบขอบไม่ได้ก็เราก็จะใช้วิธี ใช้เบอร์ 0.5 ปรับฟันลงนะครับแล้วก็ไถให้มันขึ้นไปอีกนิดนึงครับให้ลบขอบที่เราไถ ขึ้นไปนะครับ ส่วน จะเป็นทรงอื่นเราก็ทำแบบนี้แหละครับถ้าอยากให้ด้านล่างสว่างมากหรือเป็นถึงขั้นที่เราจะเฟดเลยแล้วก็ ใช้ตัวกันขอบ ทำให้สีมันสว่างขึ้นไปเลยครับเหมือนการไล่เงาเลยครับ เหมือนกัน แค่ต้องเข้าใจอุปกรณ์นะครับเราก็จะไล่เงาสวยนะครับการตัดผมไม่ยากนะครับ มัน ต่อไปก็กันขอบครับเหมือนเดิมครับ จิก แล้วก็ใช้ความตรงของฟันของ trimmer ทำให้ จอนช่วงหัวมันตรงนะครับมันก็จะสวยเห็นไหมครับ
Now we know again.
ปัดทำความสะอาดนะครับ
I feel like I'm flying
เดินเข้ามาตรงๆดันเข้ามาตรงๆนะครับ การยืนก็มีส่วนนะครับเราต้องปรับท่ายืนให้เหมาะสมนะครับ
You give me peace.
เห็นไหมครับเนี่ยโค้งแบตเตอรี่นะครับจิกตรงลงมานะครับ อย่ากินลึกนะครับอย่าจิกกินลึกมากนะครับช่วงขอบของลูกค้า ให้เข้าไปสักนิดนึงนะครับ ดูนะครับสังเกตนะครับ ช่างใหม่ๆ เอาวิธีนี้ไปทำตามได้เลยครับง่ายครับ เห็นไหมครับกันขอบตรงสวย อันนี้ก็เป็นการเก็บท้ายทอยนะครับสะบัดสะบัดขึ้นนะครับ สะบัดเบอร์ 0.5 ขึ้นปรับฟันลงปรับฟันขึ้นตรงไหนที่ผมเรายังเก็บไม่ละเอียดเราก็ ทำวนไปครับเดี๋ยวผมมันก็ ออกมาดีครับ ต่อไปจะเป็นการเก็บขอบนะครับให้เรา หวีขึ้นตรงๆนะครับเก็บแค่ ปลายผมนิดเดียวนะครับอย่าเก็บลึกนะครับอย่าปาดลึกนะแค่เก็บนิดเดียวนะ
Don't know how, but
ช่วงที่หวีที่เราตักเกินมานิดเดียวนะครับ ให้ขอบมันหาย
make me wanna show my feelings.
หวีขึ้นตรงๆแล้วก็ดันแบตเตอรี่ขึ้นตรงๆนะครับเนี่ยทางนี้จะเห็นชัดเห็นไหมครับผมเก็บนิดเดียวเองครับ
It feels like you made me
ครับหวีขึ้นตรงๆแล้วก็เก็บทีละนิดทีละนิด ตรงไหนที่มันเกินนะครับ
I feel like I'm flying now.
สังเกตนะครับ
You make it so delicate.
หวีขึ้นตรงๆเก็บทีละนิดทีละนิดนะครับ
You give me peace of mind. You take me out.
ถ่ายนะครับ
Now I love how we can.
เก็บทีละนิดทีละนิดหวีขึ้นตรงๆเห็นไหมครับ ตรงไหนที่เราเก็บตรงไหนที่ยังไม่นวลเราก็เก็บไปด้วยเลยครับในขั้นตอนนี้ ต่อไปนะครับ เป่าทำความสะอาดครับ ต่อไปจะเป็นการใช้กรรไกรซอยนะครับเก็บขอบมันก็จะดูมนขึ้นนะครับ ดูมนขึ้น ก็จะไม่เป็นขอบเป็นสันจนเกินไปอะไรเงี้ยครับ เราจะใช้กรรไกรซอยตรงกรอบทรงครับซอย
You make it so delicate.
หน้าลูกค้าบึ้งครับ <laughs> ซอยไปเลยครับ
Peace of mind.
นี่เป็นคลิปแรกของผมนะครับก็จะดูเก่งๆเขินๆหน่อยนะครับ ถ้าชอบก็ คอมเมนต์บอกได้หรือให้ติเตือนตรงไหนให้ผมพัฒนาปรับปรุงตรงไหนก็ บอกกันได้นะครับนี่เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ นี่เหมือนการเอียงปัตตาเลี่ยนเก็บหลุมเลยนะครับเราจะจิ้มเข้าไปต่อไปเป็นการ ซอยผมด้านบนนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับสามารถเอาไปทำตามได้เลยง่ายๆครับไม่ยากเข้าใจง่ายด้วย ลองดูหลายๆช่างแล้วก็เรามาปรับให้มันเป็นเข้ากับตัวเราที่สุดนะครับเดี๋ยวเราก็จะเจอวิธีที่เข้ากับตัวเราที่สุด ให้เราทำงานเร็วทำงานละเอียด ไม่นานจนเกินไปครับ เราจะแบ่งครึ่งกลางระหว่างกลางหูนะครับครึ่งศีรษะคือกลางหูนะครับหวีลงมาครับปาดเป็นสามเหลี่ยมครับเก็บขอบทรงให้ตรงครับตัด เนี่ยนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับ ปาดเฉียงไปเห็นไหมครับ เราก็ตัด ผมพูดไม่ถูกนะมันเหมือนเป็นการปาดเฉียงเก็บข้างหน้าทีละนิดทีละนิดนะครับ เป็นการดึงตรงๆนะครับตัดแค่ปลายๆของเส้นผมนะครับ
You make it so delicate.
ตัด
I don't know how, but now I'm
มาอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับนะหวีเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็หวีผมลงมาตัดตรงกรอบทรงนะครับ
show my feelings. Yeah, I don't know how, but now I'm healing. And it feels nice.
นะทำเหมือนเดิมนะครับหวีลงมาตัดที่กรอบทรงหวีเฉียงแล้วก็ตัดที่กรอบทรงนะครับ ข้างหน้าเราก็เก็บหน่อย
Like I'm flying now. You make it so delicate.
หวีเฉียงตัดที่ขอบทรงนะครับ
Give me peace of mind.
เห็นไหมครับ นิดนึงนิดนึงนะครับ
Take me up. Now we know how we can.
ต่อไปนะครับจะเป็นการซอยผมด้านบนนะครับ อันนี้ส่วนด้านหลังที่จะตัดให้ทุยต้องดึงเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ตัดขึ้นมานะครับ นี่สังเกตนะครับ ตัดแค่ปลายๆนะครับ ให้เฉียงขึ้นนะครับ ระดับผมเฉียงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เฉียงเฉียงเฉียงตัดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะเห็นไกด์เองนะครับ ช่างใหม่ๆแล้วเราจะเห็นไกด์เองนะครับ ตรงไหนที่เราตัดไปแล้วหรืออะไรเงี้ย เราจะเห็นไกด์โดยอัตโนมัติเองเลยครับ ฝึกฝนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ชำนาญครับ ช่วงแรกๆของผมก็ สมบุกสมบันอยู่ ดูคลิปโน้นคลิปนี้มา แล้วก็เอามาทำตามกว่าเราจะเจอวิธีของตัวเองที่เข้าใจจริงๆก็ ใช้เวลานานอยู่ครับ อดทนนะครับ ช่างใหม่ คุณเก่งแน่นอนครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ
Now we know how we can.
มองว่าตัดง่ายจังอะไรอย่างงี้ มันคือการผ่านประสบการณ์แล้วก็ผ่าน ไม่รู้มากี่หัวแล้วนะครับ อย่าท้อนะครับ อดทนตัดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราก็เก่ง แต่ระหว่างที่เราฝึก เราต้องทำให้ สนุกนะครับ ให้การตัดผมมันสนุกอย่าเครียดนะครับ เข้าใจนะครับ ช่างใหม่แรกๆก็เครียด <laughs> เหมือนผมช่วงแรกๆเลย แต่เราต้องมีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะครับ เรารู้ให้ได้ว่า ปลายทางของเรานี่ เราจะเป็นคนที่ตัดผมชำนาญแล้วก็ตัดผมเก่งแน่นอนครับ ระหว่างทางเราก็อย่าไปกดดันตัวเองมากนะครับ หัดไปเรื่อยๆครับ เราก็เก่ง มาดูครับ อันนี้จะเป็นการกันผมหน้านะครับ เราจะใช้หวีหนีบใช่ไหมครับ หนีบขึ้นใช่ไหมตรงๆกันออกมา ใช้หวีปาดออกมานะครับ ปาด ปาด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  ตัดนะครับ ใช้หวีขึ้นตัด มันก็จะมีไกด์ให้เราเลยอัตโนมัตินะครับ เราก็เล็งแล้วก็ตัด ส่วนขอบเราก็ดึงเข้าไปเลยครับ จะเป็นการกันเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่การกันเป็นสี่เป็นตรงๆนะครับ มันจะเป็นการกันสามเหลี่ยมให้เข้ากับ เวลามองมุมข้างมันจะตรงครับ แต่เวลาเราตัดเราจะกันตรงนะครับ เราให้กันเป็นเฉียงๆนะครับ เฉียงเข้าช่วงขมับนะครับ เห็นไหมการจิกตรงๆจิกตรงๆไปเลยครับ เนี่ยดูครับช่างใหม่ๆดูนะครับ ผมจะจิกฟันตรงๆนะครับ
You take me high, now we know how we can.
ต่อไปจะเป็นการกันแล้วนะครับ สังเกตนะครับ การกันก็ไม่ยากครับ แค่ลูบนะครับ อย่ากดนะครับ ลูบเฉยๆนะครับ ดึงหนังลูกค้ามาข้างหน้า แล้วก็ ปาดเข้าไปนะครับ สังเกตวิธีจับ ไอ้ ด้ามใบมีดโกนของผมนะครับ สังเกตนะครับ แรกๆผมก็ฝึกไม่ได้แล้วครับแรกๆผมก็ทำไม่ได้แล้วครับ ผมก็ต้องฝึกครับ ถ้าเราทำแบบนี้ได้ การกันของเรามันก็จะดู ก็ไม่เขินนะครับ แรกๆผมก็ ทำยากอยู่ หัดคว่ำแบตเตอรี่หัดเอียงแบตเตอรี่แรกๆมันอาจจะงงแบบเราจะไปยังไงอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมเข้าใจครับ
Give me peace of mind.
นะสังเกตเอานะครับ แล้วก็ไปฝึกตามนะครับ
Now we know how I can. I feel like I'm flying now.
ขูดผมเส้นขนที่มัน อยู่ระหว่างคางลูกค้าเราไปเป็นการไดนะครับ ไดจัดทรงผมนะครับ ผมจะเปิดไฟ ผมจะเปิดความร้อน เต็มเลยครับในเบอร์3นะครับ แต่ลมจะเปิดแค่เบอร์2นะครับ แล้วก็ค่อยๆเป่าไปนะครับ ถ้าเราใช้ลมเบอร์3แล้วก็ความร้อนเบอร์3มันจะทำให้ลูกค้าร้อนหัวครับ เบอร์2เนี่ยจะพอดีแล้วแบบไม่ร้อนเกิน แต่อย่าจี้นานนะครับ ลูกค้าร้อน เก็บปลายนิดนึง ใช้กรรไกรซอยเก็บปลายนิดนึง หวีตาม รูปผมธรรมชาติของลูกค้านะครับ
Give me peace of mind.
กันไม่ใช่ตัด ไปปลายนิดนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ดูดีขึ้นมาเลยครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ถ้าถูกใจยังไงอยากให้ผมปรับปรุงตรงไหน ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ